สวัสดีเพื่อนๆพทุกคนเนาะข้าพเจ้าซื่อผมิสสอนวันนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนหรือวาแนะ้นำวิธีการเกี่ยวกับการดาวนโหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube มาใส่ท่อสับเฮานี้ซึ่งมีคนถามว่าการที่เฮาดาวโหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube มันมีวิธีการและตอในแนวใดหรือว่าต้องได้ใช้โปรแกรมตัวใดเนาะฉะนั้นข้าพเจ้าจะมาให้คำตอบง่ายๆเลยว่า มันมีขั้นตอนอยวางไรเนาะเสริรท่ทนผู้ชมหรือว่าเพื่อนเอนเนาะไปติดตามรับชมนัากันได้เลยก่อนอื่นเาก็เข้าไปที่เมนู YouTube เนาะกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นเขาเลือกเอาวิดีโอที่ว่าเขาต้องกรารดาวน์โหลดมาใส่โทรศัพท์นี้ตัวอย่างครับเจ้า,าดาวน์โหลดคลิปวิดีโอที่ว่าพาเยี่ยมชมบริษัทแกลนโกลบอินโนเทสเนาะเด็กเข้าไปคําว่า แชร์แล้วหน้าตาังมันก็ออกมาเนาะประมาณนี้แล้วกดเข้าไปคําว่าคัดลอกลิงนี่เนาะถ้าว่าโทรศัพท์ท่านใดกดเข้าไปมันบ่เห็นก็อนเลือนคืนลงลงนงเนาะมันก็มีเนาะกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นกดออกไปแล้วเข้าไปที่เมนู google Chrome นี่เนาะเมนูนี้แล้วไปวางไว้บออยู่ทางนี้เนาะ ไปเลยหลังจากนั้นเข้าไปแก้ไขเนาะแล้วกดเข้าไปบอนที่มีประกาบิ๊กนี่เนาะเตะเข้าไปแล้วเื่อนไปเื่อนไปเลยก็ลบออกเนาะตัวอักษรที่ว่ายูต่อนหน้า YouTube นี่แล้ว เติมอีกตัวอักษรสอตัวคือ s s 2ตัวนะหลังจากนั้นเริ่มไปเลยแล้วหน้าต่างมันก็ออกมาประมาณนี้เนาะพเห็นว่าการดาวน์โหลดและการที่เราเลือกขนาดมันก็มีเนาะเรายังได้ขนาดใดก็เลือกเอา แต่ครับจะดาวน์โหลดเอาเลยเนาะดาวน์โหลดเลยการที่มันดาวน์โหลดไวหรือส้มก็ขึ้นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเพื่อนเเนาะว่ามันสารหรือไวก็ขึ้นกับโทรศัพท์นั้นเดี๋ยวนี้คราก็เพียงแต่รอท่ามันสำเร็จเนาะ นี่มันทําการสําเร็จแล้วดาวน์โหลดสำเร็จแล้วแบบนี้เนาะแล้วมันเห็นแท็บอ่ะกดเข้าไปเมนูวิดีโอของตอนนัวเองเนาะนี่เห็นไหมพายิย้มชมวิดีโอเนาะอันที่ว่าเราดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้อามมฮอนนี่กัสซีจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่ามันเป็นประโยชน์แกเพื่อนๆคนใดก็ไปติดตามหรือว่าไปปฏิบัติตามนี้ได้เลยเนาะและกดไลค์กดแชร์ให้แกรขรับเจ้าได้เนาะเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่ตอไปเนาะขอขอบใจ